บอิหยังดอกเขาเฮ็ดดีอยู่ เข้ามาทางในนี่นำคือเอาเบิดเลยฮอดปลูกไม้พุ่น พุ่นพร้อม พุ่นพร้อมเด้อ โอ้ย หีเขี้ยวจะเจ้าของกันนะต้นไม้มันกะ มันก็อยากเขี้ยวมันก็อยากเป็นหมากคือกัน นะ เอาอีก ซ้ำมันบ่แดดเกินไปบ่บ่บ่ล่มพร้อมบ่นั่น ใช่ละ อีเตี้ย กูยินว่ามึงอยากเอาผัวบ่ มึงอยากมึงอยากเอาผัวอีกแล้วบ่ มึงเอาบ่เอาอีห่านี่ คือว่าเว้า ตำมักพริกดีๆ <laughs> แดกเข้าหีมึงหั่นอยากว่า <laughs> ไปยายจอย มาอยู่บ่ยายจอย มาค่ะเออคือใครอยู่กัน <laughs> จะให้มันเอาอยู่บ่ เฮ้ยหากระป่วยสิเศร้าน่ะหีขึ้นอีกเหรอ <laughs> มึงเอาอยู่บ่ เอาคือว่าเว้า หรือเอาแล้ว เอาหรือว่าเอา มึงพ้นนรกมาพอแห้งแล้วมึงลงไปใหม่ติ <laughs> เฮ้ยเตี้ยมาเรียดด่า อีห่านี่ เอาเทศบาดนี้ เมื่อกี้นี่ด่า <laughs> คำว่าผู้รู้ หรือ รู้ธรรมนี่คำว่าผู้รู้บ่แม่นว่า จดจำได้หลายเว้าได้หลายอธิบายได้มากทฤษฎีและเหตุผลมากเด้ คำว่าผู้รู้จริงๆนั่นน่ะผู้รู้คือผู้วางจิตเป็นกลางได้เด้อ ผู้รู้จริงๆวางจิตเป็นกลางได้ บ่เข้า บ่มีคำว่ายืนยันตัดสินผิดถูกกับไผใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ นี่ว่าเอายอดมันก่อน คำว่ามัชฌิมาหรือว่า วางจิตเป็นกลางได้ <coughs> แล้วก็สังเกตตัวเองรู้นี่เอารู้เฉพาะตนโลด ให้สังเกตตัวเองอารมณ์ความรู้สึกเวลากระทบกระทั่งอันนั้นอันนี้ หรือว่าได้ยินได้ฟังเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมากก็ช่าง มันสิบ่เข้าไปยืนยันตัดสิน เออสิบ่มีคำว่าผิดสิบ่มีคำว่าถูกอารมณ์มันสิบ่เกิดนี่ นี่คือตัว เอามาตัดสินตัวเองตัว ที่บอกว่ารับประกันตัวเองโดยตนเองเบิ่งอารมณ์ความรู้สึกโลด อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจกับบ่พอใจเกิดบ่ได้ บ่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด นั่นแหละ จั่งว่าเฮาจึงมีการฝึก ฝึกหัดตนเอง ให้มันถึงความเป็นกลางให้ได้ เหมือนกันคำว่าโลกเจริญ ความเจริญของโลกบ่แม่นเจริญด้วยวัตถุสิ่งของเครื่องอำนวยความสะดวกสบายเด้ ความเจริญของโลกก็คือความเจริญทางคนทุกคนที่มีจิตใจ ความรู้สึกก็ว่า มีความรู้สึกเมตตาสงสาร เอื้อเฟื้ออารี ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน เนี่ย เรียกว่าเมตตากรุณา เจริญสูงสุดของโลกคือความเจริญที่จิตใจคนที่มีเมตตาต่อกัน มีความช่วยเหลือแบ่งปันกัน บ่อิจฉาริษยากัน เอ่อ มีความยินดีร่วมกัน ในผู้ใดผู้หนึ่งได้สิ่งใดที่มาที่ดีมาก แล้วก็อุเบกขาคือวางจิตเป็นกลางได้เสมอกัน นี่ มันก็ลงมานี่ วางจิตเป็นกลาง ต่อเรื่องราวต่างๆ วางจิตเป็นกลางกับบุคคลสัตว์สิ่งของใด นี่คือความเจริญอันสูงสุดของโลก เอ่อ ความเจริญสูงสุดของโลกก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันนี้ต่างหาก บ่แม่นเจริญโดยวัตถุสิ่งของเครื่องอำนวยความสะดวก มีเครื่องบิน มีรถ มีทุกอย่างที่ให้อำนวยความสะดวกเด้ <coughs> นั่นแหละ จึงบอกว่าพวกเฮาสิฝึกหัดปฏิบัติกันมาทั้งเบิดนี่ เออ เพื่อให้เขาถึงคำว่าผู้รู้หรือผู้หรือรู้ อ่า รู้ในไญยธรรมทั้งปวง รู้ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง รู้ในสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เออ แล้วก็วางจิตเป็นกลางให้ได้ แล้วเราจึงมีวิธีการฝึกสมาธินั่นเอง ตั้งใจที่สิให้จิตตั้งมั่น คำว่าตั้งมั่นนี่ เออ อาจจะเป็นคำยอดเลยเด้ แต่ว่าก็ใส่ชื่อว่าสมาธินั่นแหละ ให้ทุกคนตั้งใจในการเพ่งอยู่ในลมเอาป่ะนี้ ย่นย่อเข้ามาว่าตั้งใจสิทำเฮ็ดให้จิตใจของเจ้าของเอง คือความคิด ความคิดจิตใจนี่แหละ เกาะลมไว้ ยึดลมไว้ซะก่อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเรื่อยๆ <coughs> เพื่อจะให้เกิดสมาธิ เฮาฝึกไปเรื่อย ฝึกไปเรื่อย บางทีก็ใส่คำว่าทรงฌาน เจริญฌาน ด้วยอานาปานสติ เพื่อให้มียึดที่ยึดที่เกาะ อันที่ยึดที่เกาะตัวนี้บ่ได้ไปเกาะผู้อื่น บ่ได้ไปยึดผู้อื่นเป็นที่พึ่งเด้ ยึดตัวเอง ลมหายใจตัวเองเด้ ยึดลมหายใจตัวเองแล้วไว้ก่อน เมื่อมันตั้งมั่นไปเรื่อย ตั้งมั่นไปเรื่อยแล้ว คำว่าสมาธิเฮาสิเข้าใจดอกว่าสมาธิแปลว่าหยัง คือเฮาสิเฮาสิเข้าใจในความรู้สึก ของโตเฮาเองเด้ เข้าใจในความรู้สึกในโตเฮาเองว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นตั้งมั่นนี่มันบ่ตั้งกับหยังเลยดอก เออแต่ว่าวิธีการฝึกตัวเองก็เลยบอกว่า เออให้ตั้งมั่นกับลมมั่งให้ตั้งมั่นกับความรู้สึกในกายมั่ง เออ ให้เอาลมหายใจนั่นแหละเป็นที่ยึดที่เกาะ ยึดลมไปก่อนรู้สึกตัวในลมหายใจไปก่อนมั่ง รู้แล้วก็ ตั้งมั่นในความรู้สึกอันเป็น อาการปิตินั่นแหละ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมั่ง มันจะค่อยๆเป็นไปดอก เมื่อมัน ตั้งมั่นอยู่กับลมมั่งอยู่กับในความรู้สึกแห่งกายมั่ง แล้ว เฮาสิค่อยๆเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง คือคือบ่ว่าบุคคลสัตว์สิ่งของอากาศ ฤดู ร้อนหนาวหยังก็แล้วแต่ เฮาสิค่อยๆเพราะว่าเฮาเป็นผู้ หยุด ยืนอยู่ หยุดดู หยุดดู ดูหยังล่ะดูสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเคลื่อนไหวไปสู่ความแตกดับ ดูสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันไหลไป ดู หรือเห็นก็ว่าไป เห็นความเกิดเห็นความดับของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคำว่าทั้งหลายทั้งปวงอ่ะบุคคลสัตว์สิ่งของเรื่องเล่าต่างๆนั่นแหละ เออถ้าเฮาบ่มีตัวยึดในตัวเฮาเองไว้แล้วเนี่ยเฮาสิบ่เห็น เฮาสิบ่เห็นว่า มันมีแต่ความวุ่นวาย ถ้าเฮาไปคิดนำมันเฮาก็วุ่นวายไปนำมันเลย วุ่นวายไปนำเรื่องราวต่างๆแหละเปรียบเสมือนว่าเฮาไหลไปตามน้ำเฮาบ่ฮู้ได้ว่าน้ำมันไหล เออเฮาบ่ฮู้ได้ว่ามีอิหยังปะปนเข้าไปในน้ำนั้นเพราะว่าเฮาไหลไปนำกันกับมัน ถ้าเฮาขึ้นตอไม้ได้แล้ว ขึ้นฝั่งได้แล้วเฮาจึงสิมายืนอยู่ที่ฝั่ง เฮาก็สิเหลียวเห็นว่ามีกิ่งไม้มีขยะ มีนั่นมีนี่เศษฝุ่นผงยังเต็มไปเบิดไหลไปตามน้ำเหมือนกันก็เลยว่าทุกคนเกาะลมไว้ซะก่อนยึดลมไว้ซะก่อน เฮ็ดไปเรื่อยไปเรื่อย แล้วเฮาสิเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเคลื่อนไหวไปสู่ความแตกดับดอกบ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนเฮาสิเห็นดอก ถึงเขาสิเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็สร้าง เออถ้าเฮาตั้งมั่นดีแล้วเฮาสิบ่เข้าไปยืนยันเฮาสิบ่เข้าไปตัดสินเฮาสิบ่ไปมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกับเขาเด้ มันสิมีแต่รู้ของมันไปหั่นแหละรู้เฉยๆรู้โดยบ่ต้องยืนยันรู้โดยบ่ต้องตัดสิน เออ รู้โดยบ่เอาคำว่ายืนยันตัดสินก็คือเขาเว้ากันเรื่องใดก็ช่างเฮาก็ฟังอยู่หั่น แต่ว่าเฮาบ่ เข้าไปแทรกแซง เข้าไปมีส่วนร่วม ในการ อันนั้นผิดอันนั้นถูก เนี่ย มันสิรู้อยู่ในในของตัวเองเมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้ว <coughs> เขาสิเว้ากันเรื่องใดก็สร้าง บ่เข้าไปคิด ปะปนกับเขา บ่ยืนยันบ่ตัดสิน ใดๆทั้งสิ้นอารมณ์ความรู้สึกเกิดบ่ได้ เรียกอย่างหนึ่งว่าดับวิญญาณก็ว่าคือความรู้สึกเกิดบ่ได้นั่นเองดับวิญญาณ ถ้าความรู้สึกเกิดบ่ได้ภพมันก็เกิดบ่ได้ดอกเพราะว่าความคิดของเฮาเนาะบ่ไปคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งในการที่เขาไปยืนยันตัดสิน หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งสัตว์ใดสัตว์หนึ่งเรื่องเล่าใดหนึ่งหนึ่ง เออ นะคือเฮาบ่คิดถึง แต่ว่าจิตไม่มีที่ตั้ง นั่นว่า ก็เลยว่ามันบ่มีหม่องคิดมันมันบ่คิดเข้าไป มันบ่ไปดึงเข้ามาก็ว่าได้ บ่ไปบ่ไปดึงเรื่องนั้นๆเข้ามาเพื่อสิยืนยันเพื่อสิตัดสิน ถ้าบ่มีความยืนยันตัดสินในผิดในถูกแล้วอารมณ์เกิดบ่ได้ภพดับ อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจบ่มี นั่นแหละ ฝึกไปเถอะฝึกไปซะก่อน เออ บางคนก็ไปงงหลงไหลในศัพท์มันอยู่ก็มีคำว่าคณิกะสมาธิ จิตตั้งมั่นชั่วขณะ อุปจารสมาธิเอ่อเมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว จึงมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอุบัติขึ้นเกิดขึ้นแล้วเราไปคิดนำมัน คือเราเห็นปั๊บเราจะไปคิดนำมันเลยเอิ้นว่าอุปจาระ เห็นได้ยินก็เลยเอิ้นว่าอุปจาระเออสิมันเป็นอุปจาระได้เพราะว่าเรานำเขามาคิดต่างหาก นั่นแหละ เออเมื่อคณิกะ เมื่อถึงขั้นอุปจาระแต่ว่าเราบ่นำเขามาคิดจักอันจักอย่างเลย เลยเป็นอัปปนา อัปปนาสมาธินี่เป็นสมาธิที่บ่เข้าบ่ออกเด้ มันสิอยู่ของมันจังซั่น จิตตั้งมั่นหาประมาณไม่ได้อัปปะนี่หาประมาณไม่ได้จิตตั้งมั่นหาประมาณไม่ได้นี่ มันสิบ่นำเรื่องต่างๆนำเข้ามาคิด เข้าใจบ่ล่ะว่าบ่นำเรื่องต่างๆบ่ว่าบุคคลสัตว์สิ่งของดินฟ้าอากาศใดก็ช่าง บ่นำเข้ามาคิดอัปปนาสมาธิถ้ามัน ตั้งมั่นดีแล้วเอิ้นว่าสมาธิซื่อๆนี่แปลว่าจิตตั้งมั่น ก็บ่ฮู้ว่าไปตั้งมั่นกับหยังเข้าใจบ่นี่ ถ้าผู้ใดถึงขั้นอัปปนาสมาธิเนี่ยนี่ศัพท์มันสิงงเนาะ มันอยู่ของมันจังหั่นมันอยู่ของมันแบบนั้น เออมันอยู่ตะลู่ของมันแบบนั้น บ่นำเรื่องต่างๆเข้ามาคิด เขาสิตีกันฆ่ากันเรื่องใดก็ช่างบ่นำเข้ามาคิดเห็นอยู่ฮู้อยู่ เนี่ยเลยเป็นอัปปนาสมาธิ เออ จิตตั้งมั่นหาประมาณไม่ได้นี่ ภาษาเต็มๆว่าจิตตั้งมั่นหาประมาณมันบ่ได้เพราะไม่คิดไม่นึก ในสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส เออกายแม้สัมผัสบ่คิดบ่นึก นั่นแหละจิตตั้งมั่นว่างก็ว่าบัดนี้ ว่างก็ว่า นั่นแหละ พวกเฮา บัดนี้ปฏิบัติก็คือบ่ปฏิบัติเด้ เพราะว่าจิตมันว่างแล้ว มันว่าง มันว่าง เออ <coughs> เว้าอย่างหนึ่งปัญญากับวิญญาณร่วมกันเป็นหนึ่งก็ได้ ปัญญาคือมันรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้ว มันบ่นำเข้ามาคิดแล้ว วิญญาณเลยเกิดบ่ได้ ความรู้สึกนั่นแหละวิญญาณก็ดี เมื่อใดที่ปัญญากับวิญญาณรวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อนั้นท่านจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นี่เป็นศัพท์ของพระ พระสารีบุตร นี่อีกศัพท์หนึ่ง ยกขึ้นมา เว้า เว้าให้ฟังพร้อม บางคนก็เข้าใจศัพท์หนึ่ง บางคนก็บ่เข้าใจ บางคนก็เข้าใจอีกแบบหนึ่ง ที่จริงก็คือความหมายเดียว หรือความรู้สึกอันว่างเดียวนั่นแหละ ความรู้สึกที่บ่มีความรู้สึก ว่าง ว่างจากปราศจากการคิดนึก จากปราศจากความคิดนึกปรุงแต่ง ปราศจากความยืนยันตัดสิน เนี่ย <coughs> เรียกว่า แต่บางที่ บางนี้ เออ มันสิมีคนที่งงอยู่สองอย่าง งง งงอยู่ในระหว่างสองอย่าง อัปปนาสมาธิบ่แม่นเข้าบ่แม่นออกเด้ อยู่โดยปกติทั่วไป ยืนเดินนอนนั่งทำการทำงาน อิหยังก็ซ่าง นี่ เป็นสมาธิเต็มภูมิก็ว่า เป็นอัปปนาสมาธิก็ว่า บ่ได้ไปนั่งสมาธิ บ่ได้ไปเดินจงกรม เดินสมาธิ บ่ได้ไปยืนเดินนั่งนอนอิหยัง แต่ว่าว่างอยู่จังซั่น ตั้งมั่นอยู่จังซั่น ตั้งมั่นโดยบ่มีแนวไปเกาะเด้ ตัวนี้ เออ เพราะมันสิร่วมกันกับปัญญาแล้ว ร่วมกันแล้ว ฮู้แล้ว เป็นการฝึกดีแล้ว เออ เรื่องสมาธิเต็มภูมิ บ่เข้าบ่ออก เออ บ่ได้แม่นว่าสงบแบบไม่ได้ยินอะไร ไม่ได้เห็นอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเด้ ได้ยิน ได้ฟัง เห็น แต่ไม่คิดไม่นึกนี่นะ จังซั่น อีก <coughs> อย่างหนึ่งที่ว่าสมาธิอีกตัวหนึ่งที่ว่า นั่นเป็นฌานเด้อ เวลาเขาถึงความสงบเงียบนิ่งเบิดทุกอย่างเลย นั่นเป็นฌาน เงียบทั้งเบิด แบบบ่รับรู้หยัง นั่นเป็นฌาน ฌานที่สี่ เออ มันสิตัด มัน มันสิตัดการรับรู้ทั้งความรู้สึกทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก ทั้งลิ้น ทั้งกาย ทั้งใจพร้อมหมดละ เออ เนี่ย เพิ่นบอกว่าเจโตวิมุตติ นี่หลุดพ้นทางจิต ด้วยการวิคัมพนะ คือข่มเอาไว้ด้วยองค์แห่งฌาน บ่รับรู้ความรู้สึกหยังเลยเงียบ จังว่าเปรียบเสมือนดุจดังว่าเฮานอนหลับ นอนหลับแบบบ่ฝัน บาดมันตื่นขึ้นมาแล้ว หรือบาดมันออกของมันเองแล้ว เฮาจังเอามาบ่เปรียบเทียบได้ทีหลัง ตัวนี้ เจโตวิมุตติ แต่ว่าเจโตวิมุตติกับ ปัญญาวิมุตติต้องเสมอกัน อาศัยกันได้บัด อาศัยกัน อาศัยความสงบตัวนั้นมาเป็นบาทเป็นฐานเป็นกำลังเพื่อให้จิตตั้งมั่น เออตั้งมั่น โดยบ่แม่นว่าไปเข้าฌานแบบนั้นบ่แม่นเข้าแบบบ่รู้เรื่องแบบนั้น เพื่อหยัง เฮาก็อยู่เหมือนปกติเฮานี่แหละ เฮาใช้ชีวิตปกติคลุกคลีตีโมงกันคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็แล้วแต่แต่ความรู้สึกเฮาเกิดบ่ได้เพราะเฮาบ่นำเข้ามายืนยันตัดสินในความผิดในความถูก อารมณ์ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้ จะเรียกว่าอัปปนาสมาธิก็ว่า นะ มันต่างกันอยู่ด้วยกับการเข้าฌานสี่เด้อแต่ว่าอารมณ์เหมือนกัน กับการกับการเข้า อามันบ่มีความรู้สึกคือมันบ่นำเข้ามาคิดเหมือนกันนะ ว่าง ทั้งทั้งที่ เห็นอยู่ได้ยินอยู่ได้กลิ่นอยู่นี่ไหม ว่าง นั่นแหละจึงว่าคำว่าอัปปนาสมาธิจะเรียกอย่างนึงว่าสมาธิเต็มภูมิก็ได้ เออ ว่างจากการคิดนึก ทั้งทั้งที่เห็นอยู่ บัดนี้ จึงว่ามันเอามาร่วมกันบัดนี้ร่วมกัน เป็นของมันเองดอกอันนี้ เออจึงบอกว่าเฮาบ่มีหน้าที่แต่งผลมันเด้อ เฮาบ่มีหน้าที่แต่งผลมัน เฮามีหน้าที่สร้างเหตุ เฮามีหน้าที่อยู่กับเหตุเหตุคือลมหายใจเข้าออก นอกนั้นมันสิเป็นของมันไปเอาเองเกิดจากการสั่งสมของเฮาเอง เออ เฮา เหมือนกับการเฮาตักน้ำใส่โอ่ง เฮามีหน้าที่ตักใส่ไปเรื่อยเต็มแล้วเพียงปากเอง เออเฮาบ่แม่นว่าเฮาจะไปกุมให้มันเพียงปากโดยการคิดต้องปราศจากการคิด นะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้ดอก เออ คำว่าว่างคำว่าว่างคำว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นบ่ตั้งมั่นกับหยังคือคือบ่ไปคิดถึงหยังไหมเลื่อนว่าจิตตั้งมั่นซื่อๆ แต่ว่าในขั้นตอนการฝึกก็ต้องบอกว่าให้พวกเจ้าตั้งอยู่กับลมหายใจนั่นแหละ ยึดลมไว้มั่งเกาะลมไว้มั่งรู้สึกตัวกับลมเข้าออกมั่ง เออบางทีมันบ่ได้มีความรู้สึกตัวในลมเข้าออกมันบ่คิดถึงลมเลย แล้วมันก็ไปอยู่ในความรู้สึกอันเป็นอาการปีติที่เกิดขึ้นนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างกลางคิ้วมั่งบนหัวมั่งกลางอกมั่ง เออเอาอันใดอันหนึ่ง นี่คนงงเดี๋ยวนี้ ก็แยกว่าท่านเป็น เดี๋ยวสิเว้าไม่อีกปฐมฌานวิตกวิจารปีติสุขเอกัคตานี่ วิตกหมายถึงคิดถึงลมเข้าออก วิจารประคองลมเอาไว้ปีติเกิดและเกิดความสุขจิตมันเป็นสุขมันจึงเป็นปีติได้มันบ่คิดบ่นึกอิหยังมันได้พักผ่อนเหมือนกับมันอิ่มอาหารแล้วแล้วมันก็พร่างพรูออกมาทางร่างกาย ส่งความรู้สึกมาทางร่างกายนิ่มๆนวลๆที่ว่าปีตินั่นเอง จิตตัวนี้ก็เลยกินปีตินั่นแหละเป็นอาหารนี่เป็นปฐมฌานขั้นต้นเด้อความสงบขั้นต้น บัดนี้ความสงบขั้นที่สอง ความคิดเฮาบ่ได้ไปคิดถึงลมเลย แล้วก็บ่คิดถึงหยังเลย เออทั้งทั้งที่ เฮาขับรถอันคนขับรถเป็นดุ พวกขับรถจังซี่ ตาเฮาก็เห็นทางเบิ่งทางอยู่เออแต่ความชำนาญในการขับรถนั่นนี่มันก็เป็นของมันเอง แล้วมีอาการปีติเกิดขึ้นได้เลยนี่เรียกว่าทุติยฌานปีติสุขเอกัคคตาปราศจากความคิดนึกถึงอดีตและอนาคตมันอยู่ในปัจจุบันเลยเป็นทุติยฌานเด้อย่างไปซื่อๆมันก็เป็น ย่างไปซื่อๆนี่ละบางคนก็น่วงน่วงขึ้นบนหัวมั่ง บางคนก็กลางหน้าผากกลางคิ้วหรือเย็นเข้าไปลึกๆในกระดานหน้าผากมั่ง เออ บางคนก็อิ่มเอิบในระหว่างกลางอกมั่งสิไหมั่ง บางคนก็ขนลุกทั่วตัวมั่ง ขนลุกนิดๆหน่อยๆระหว่างข้างหนึ่งมั่ง เออลักษณะนี้ นี่ <coughs> เรียก ทุติยฌาน บ่ต้องกลับมาคิดถึงลม ให้อยู่ในความรู้สึกตัวนี้ได้เลย อยู่ในความรู้สึกเอาถ้าเฮาตั้งไว้กลางหน้าผากก็ให้อยู่ในกลางหน้าผากเลยหมายถึงความรู้สึกอยู่ตรงนี้ เออมันเป็นหยังจังเกิดได้ปีติมันเกิด เพราะว่าหยังมันจัง เฮาบ่คิดบ่บ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นอดีตอนาคตบ่มี เลยเป็นปัจจุบันณขณะ น่วงน่วงอยู่นี่แหละอยู่หัวมั่งอยู่ในกลางผากมั่งเอออิ่มเอิบ มั่ง นั่นแหละ ส่วนตัวที่สามมันสิเป็นขึ้นไปเอาเองดอก เออเป็นผู้ละสุขละทุกข์ได้บาดนี่บ่มีความรู้สึกว่าสุขว่าทุกข์ได้บาดนี่ เออตะกี้มันในปีติสุขเอกัคคตาอยู่แม่นบ่ล่ะ แต่ว่านั้นปัสสัทธิความสงบเย็นใจเย็นลึกเข้าไป เหมือนกับบ่มีอีหยังเลย ในความรู้สึกกายเฮาก็ดีแม้แต่กายก็คือบ่มีนี่ แต่มีอยู่ แม้แต่กายก็เหมือนไม่มีแต่มีอยู่นี่แหละ เหมือนไม่มีนี่ตัวที่สาม เฮาสิตั้งสร้างเหตุมันได้เพียงปฐมฌาน ทุติยฌานมันสิเป็นของมันเอง ตติยฌานเป็นเอาเองจตุตฌานเป็นเอาเองเรียกว่าเข้าฌานสี่จังซี่ เป็นเองเด้อเฮาสิตั้งตั้งได้เฉพาะ ที่หนึ่งเท่านั้น ขั้นต้น นั่นแหละป่านนี้เอามาเทียบคำว่าสมาธิสมาธิก็แปลว่าตั้งใจเฮ็ดอันใดอันหนึ่งนั่นเอง ตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจดูลมหายใจเพื่อเอิ้นว่าฌาน เพ่งดู เนี่ย ทำความรู้สึกอยู่กับลมนี่ก็ว่าไป นั่นแหละ บัดนี้ศัพท์อันนี้เฮาสิงง ว่าคำว่าสมาธิหรืออัปปนาสมาธิเมื่อเข้าสู่ขั้นอัปปนาสมาธิแล้ว เออมันเป็นของมันเองไม่มีการเข้าไม่มีการออกรู้จักบ่มันสิเป็นของมันอยู่สั้น อืม บัดนี้ตัวนี้สิร่วมกัน กับปัญญาพร้อมกับการรู้การเห็น กับการบ่เข้าไปคิดไปนึกจากสิ่งที่รู้ที่เห็นพร้อมเด้ อัปปนาสมาธิเต็มภูมิก็ว่า เออสมาธิเต็มภูมิ หรืออัปปนาสมาธิก็ว่าบ่แม่นการไปนั่งอยู่บ่แม่นการอิหยังเลยทั้งสิ้น จะธรรมดาเฮานี่แหละ เออเห็นเข้าไปเข้ามาอยู่นี่ มันก็อยู่ของมันแบบนั้นจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นกับว่างๆเนี่ย เปรียบเทียบได้แต่ซ้ำนี้หนึ่งได้ว่าตั้งมั่นกับว่างๆเอ่อทั้งๆที่ตาก็เห็นอยู่หูก็ได้ยินอยู่ แต่ว่าไม่นำเข้ามาคิดมานึกนี่ไหม เออเว้าประจำอยู่เด้อเรื่องว่า เออ คือเปรียบเทียบว่าขี่รถมาตามถนนทางพวกเจ้าเห็นบ่ต้นไม้ สายฟืนสายไฟเสาไฟ เออ พวกเจ้านำเขามาคิดอยู่บ่บ่ เออแต่บ่นำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขามาคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเขามาคิดความรู้สึกของพวกเจ้าพอใจกับบ่พอใจเกิดบ่ได้ นี่คือเป็นการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบเปรียบเทียบให้เห็นเห็นเปรียบเทียบให้เกิดความเข้าใจ อ๋อแบบนั้นนั่นเองก็พากันฝึกต่อไป แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วบ่คิดเรื่องหนึ่งมันก็คิดเรื่องหนึ่งคนขับรถไปนำทางอันนี้คือความจริงของเขา แต่ว่าล่ะความจริงที่เขาบ่ฝึก เออเดี๋ยวกับเหลียวเบิ่งรถคันนั้นงามเนาะคันนี้ขี้ลายเนาะอีห่านั่นปาดซ้ายปาดขวานะ นี่ แต่ว่าเฮาเปรียบเทียบตรงที่ว่าคนบ่ค่อยคิดปานใดซื่อ นี่แหละเฮามีหน้าที่สร้างเหตุที่หนึ่ง วิตกหมายถึงคิดถึงลมเข้าออกวิจารประคองเอาไว้อย่าคิดอย่างอื่น ปีติเกิดเนี่ยปีติเกิดเองเด้ เนี่ย เออวิตกหมายถึงคิดถึงลมเข้าออก ประคองเอาไว้อย่าคิดถึงสิ่งอื่นปีติเกิดเองสุขเป็นเองเป็นเอกะ หมายถึงเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งคือเก่า เนี่ย นั่นแหละเขามีหน้าที่เฮ็ดตัวเดียวนี่นอกนั้นมันสิค่อยๆขยายเป็นเองของมัน เหมือนกันเฮากับเฮาปลูกต้นมุกฮุงนั่นแหละ อืมเฮามีหน้าที่เอาในมันมาปลูกใส่ดินหดน้ำพรดดินไปเรื่อยๆลุกกุกกักไปเรื่อย เออบัดนี้มันก็ค่อยใหญ่ขึ้นไปเองของมันเฮาบ่ได้บังคับมันใหญ่มันใหญ่เอาเอง จักกะล่ะ เออเฮาบ่ได้บังคับหน่วยมันผลของมันเองนั่นบ่ให้ยาวให้สั้นก็บ่แม่นอีก เออมันก็เป็นของมันเองดอก ถ้าเหตุดีผลก็ดีทันตัวมีหยังนั่นแหละเอาพอ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทป